สวัสดีจ้าพี่น้อง FC ช่องชนัฐปภาฟาร์มทุกคนนะจ้ะมื้อนี้พาพี่น้องมาอัปเดตเจ้าเพชรตะวัน ในวัย3 ปี 7 เดือนจ้ะพี่น้อง 3 ปี 7 เดือน ตอนนี้ความสูง 174 เซนติเมตร เพชรตะวันเป็นลูกชายของรุ่งเพชรนะคะ กับแม่บัวขาวเป็นลูกสาวของดาวซีพี ตอนนี้กับสังกัดชนัฐปภาฟาร์ม ควายงามเมืองขอนแก่นจ้ะพี่น้อง เบอร์โทรศัพท์ฟาร์มกับ 061-998-9593 จ้ะ น้ำเชื่อตอนนี้กะโดสละ 500 บาท ซื้อ 10 แถม 5 จ้ะพี่น้อง 15 หลอด 5,000 บาท สามารถสั่งได้เลยจ้ะพี่น้อง พร้อมส่งทั่วประเทศ ตอนนี้ผสมจริงกับผสมจริงอยู่ที่ 5,000 จ้ะพี่น้อง แต่ว่าต้องนำแม่พันธุ์มาเองนะจ้ะ บ่ได้เอาพ่อพันธุ์ออกไป ผลงานเพชรตะวันกะ ช่วงนี้ก็มีให้เบิ่งเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง ได้ทั้งโครงสร้างแล้วก็กล้ามเนื้อค่ะ แม่หมุนหมุนหมุนให้พี่น้องเบิ่งนะ หันมาพี่ก็ได้จ้ะ โอเค ยื่น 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 นี่แหละจ้ะพี่น้อง เพชรตะวัน ทายาทพ่อรุ่งเพชร เบิ่งบั้นท้ายจ้ะ ขาหลัง จัดขาหลัง เจอกันอยู่งานร้อยเอ็ดเด้อจ้ะพี่น้อง จั่งใดก็ฝากติดตามเพชรตะวันแหน่เด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ละจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า